สวัสดีครับ เจอกันกับ Aomsin for Fun and Variety คลิปนี้แกะกล่อง chilindo นะครับ ไม่ได้แกะกล่อง chilindo มา หลายเดือนแล้ว นะครับ ซึ่งก็นี่เป็นคลิปแรกในเป็นกล่อง chilindo กล่องแรกในรอบ 4-5 เดือนนะครับ ปี 2020 น่าจะแกะไปแล้วประมาณกล่องหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะรีวิวไปด้วย chilindo กล่องนี้มูลค่า 271 บาท มีสินค้าอยู่3รายการครับ 2 รายการแรกซื้อนะครับ อีกรายการหนึ่งเป็นของแถม นะครับ แล้วก็เพิ่งสังเกตเห็นกล่อง chilindo แบบใหม่นะครับ ใหม่สำหรับผมเนาะ กล่องนี้ ทำเป็นโมเดลรถบรรทุกได้ด้วย เดี๋ยววันหลังจะรีวิวนะครับ จะเก็บกล่องไว้รีวิว การทำรถบรรทุก แต่วันนี้ จะ แกะดูสินค้าที่สั่งมานะครับ มา ชิ้นแรกครับเป็น เครื่องปั่น Refusion Multifunction โดนแกะมาแล้วนะครับ เขาอาจจะแกะ ตรวจเช็คของก่อนส่ง <laughs> หรือว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นเครื่องปั่นอาหารไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็เห็นเขารีวิวกัน ในหลายๆช่องทาง ซื้อในราคา150 บาทมั้งครับนี่ ถ้าจำไม่ผิด 150 บาท เดี๋ยวจะมารีวิวแยกต่างหากนะครับ คลิปนี้ เป็นรีวิว แกะกล่องเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวแยก โอ้ผมนึกว่ามันขนาดเล็กนะครับ ที่แรกใหญ่อยู่นะนี่ ประมาณลิตรหนึ่งเลย เดี๋ยวจะมารีวิวการใช้งานอีกทีนึงนะครับ ชิ้นที่2เป็นพัดลมตั้งโต๊ะ อันนี้ 50 บาท 36 บาท 36 บาท ต่อ USB กับพัดลม หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวแยกอีกทีหนึ่งครับ นี่เป็นของแถมครับ ของแถม เป็นที่ชาร์จแบตโดยไม่ต้องเสียบ คือวางโทรศัพท์ บนนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้เลย อันนี้จะรีวิวแยกอีกต่างหากนะครับ ส่วนคลิปนี้รีวิวแกะกล่องเฉยๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สินค้า 271 บาท 3 ชิ้น
3 ล้าน
อยู่ตรงนี้แล้ว อยากได้ชิ้นไหนครับคุณสงกรานต์ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ